ในข้อ สิบหกจุดสี่ นะครับเขาให้รูปตัวอย่างมา สี่รูปนะครับ เขาถามว่ารูปที่สิบจะมีสี่เหลี่ยมสีชมพูทั้งหมดเท่าไหร่ครับ วิธีการนะครับให้เด็กๆสังเกตว่า รูปถัดมาเนี่ย เอาไปเทียบกับรูปก่อนหน้าตรงไหนคือส่วนคือส่วนเดิมที่มาจากรูปก่อนหน้า แล้วตรงไหนคือส่วนที่มันงอกเงยเพิ่มขึ้นมา อย่างเช่น รูปที่หนึ่งเนี่ยมันมีอยู่ของมันเท่านี้ละ พอมารูปที่สองนะครับเด็กๆจะเห็นว่า ส่วนเนี้ยมาจากรูปที่หนึ่งนั่นแหละ เห็นไหมครับเนี่ยส่วนตรงสีน้ำตาลเนี่ยนะครับเนี่ยวงสีน้ำตาลตรงเนี้ย มาจากรูปที่หนึ่งแต่ตรงวงสีเขียวเนี่ย เป็นส่วนที่งอกเงยขึ้นมาเพิ่มขึ้นมา ดูออกไหมครับ รูปนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดรูปที่หนึ่งมีแปด งั้นรูปที่สองนะครับ ของเดิมที่มาจากรูปที่หนึ่งคือแปด แล้วส่วนที่เพิ่มขึ้นมาคือตรงสีเขียวเนี่ยนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าเราเลยเขียนได้เป็นแปดบวกห้าก่อน พอมารูปที่สามครับ ช่วงตรงนี้คือของเดิมที่ได้มาจากรูปที่สอง ส่วนที่เพิ่มขึ้นมาคือตรงสีส้ม อีกห้า อันนี้ก็เลยกลายเป็นแปดบวกห้าบวกห้า ครับ พอมารูปที่สี่ครับ ช่วงนี้ก็มาจากของรูปที่สามแปดบวกห้าบวกห้า ส่วนที่เพิ่มขึ้นมาคือตรงสีดำนี้ อีกห้า ก็เลยกลายเป็นแปดบวกห้าบวกห้าบวกห้า นะครับ ทีนี้เราอาจจะพยายามปรับให้มันปรับให้จำนวนของห้าเนี่ยไปสอดคล้องกับจำนวนรูปครับ อย่างเช่นถ้าถ้าถ้าดูจากบรรทัดตอนนี้นะครับบรรทัดนี้นะครับ รูปที่สี่แต่เรามีห้าบวกกันแค่สามตัว เอ๊ะรูปที่สี่ เราอยากให้มันมีห้าบวกกันเท่ากับจำนวนรูปก็ได้ ก็เราก็แตกแปดเนี่ยให้เป็นสามกับห้าถ้าอย่างเงี้ยเราก็จะมีห้าบวกกันสี่ตัวตรงกับจำนวนรูป พอนึกออกไหมครับ งงๆไหม เออ ดังนั้นเนี่ย สมมุติถ้าเราไปถึงเอ่อ อ่ะห้าบวกกันเท่ากับจำนวนรูปนะแล้วบวกอีกสามเจ็บป่ะ ดังนั้นจะเป็นรูปไหนก็ตามอย่างเช่นรูปที่สิบ ถ้ารูปที่สิบนะครับก็เป็นสามบวกด้วย ห้าบวกห้า บวก ห้า จำนวนสิบตัว อย่างนี้พอนึกออกป่ะ ถ้ารูปที่สิบ เมื่อเราเมื่อเราปรับ ปรับจำนวนของห้าเนี่ย ปรับจำนวนตัวของห้าให้มันตรงกับรูปที่แล้วอ่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน ตอนแรกเนี่ยเรามีห้าบวกกันแค่สองตัวแต่มันเป็นรูปที่สามใช่ป่ะ เราก็เลยอยากจะปรับให้มันมีห้าบวกกันสามตัวเราก็เลยมาแตกแปดให้เป็นห้าอีกหนึ่งตัวกับสาม เราก็จะมีห้าบวกกันสามตัวละ อ่าแล้วตัวบวกตรงนี้ก็เป็นสาม เช่นเดียวกันเราก็แตกแปดตรงนี้นะครับ เนี่ยเราก็จะมีห้าบวกกันสองตัวแล้วแทนที่จะเป็นแค่ตัวเดียวเนี่ยรูปที่สองเราก็จะมีห้าบวกกันสองตัวแล้วก็ไปบวกกับสาม นะครับ ดังนั้นรูปที่เท่าไหร่ก็ตามนะครับเราก็จะมีห้าบวกกันเท่านั้นครั้งครับ รูปที่ n ก็จะมีห้าบวกกัน n ครั้งแล้วก็ไปบวกกับสาม เออ ห้าบวกกัน n ครั้งก็กลายเป็น ห้า n ครับ ห้าคูณ n นะแล้วก็ไปบวกกับสามตัวนี้ก็เลยกลายเป็น ห้า n บวกสามครับ สมการสำหรับรูปที่ n ได้ละ ห้า n บวกด้วยสาม งงๆไหมครับ ห้า n บวกสามมายังไงไม่งงเนาะ อ่ะคำถามคือรูปที่สิบครับก็แทน n ด้วยสิบลงไป ห้าคูณสิบก็ห้าสิบบวกด้วยสามก็ห้าสิบสาม ไหนบอกเหตุผลของการแตกแปดตรงนี้ให้เป็นสามกับห้า ให้ครูฟังหน่อยครับเราแตกมันทำไม เพื่อให้ ให้มีจำนวนของห้าไปตรงกันกับลำดับของรูป เออ มันจะได้สะดวกในการคิดนะครับ เอาละครับ รูปแรกนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เด็กๆดูนะครับถ้าตรงเนี้ยถ้ามีแค่เนี้ยนี่คือรูปแรกเลยใช่ป่ะ ดังนั้นตรงนี้คือสิ่งที่มันเพิ่มขึ้นมาจากรูปแรกอ๋อเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง เป็นเจ็ดแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับ ส่วนนี้นะครับมันคือส่วนที่มาจากรูปที่สอง จะเห็นว่าส่วนที่มันมีเพิ่มขึ้นมา ก็มีเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งรูป ดูออกไหม เออ จากเมื่อกี้เจ็ดคราวนี้เพิ่มอีกหนึ่งก็เลยเป็นแปด อ่ะ งั้นจากตรงนี้นะ มันก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับ งั้นรูปที่สี่ส่วนที่เพิ่มขึ้นก็คือตรงนี้นั่นเอง อ๋อมันเพิ่มขึ้นทีละหนึ่ง รูปถัดไปก็จะเพิ่มขึ้นจากรูปก่อนหน้าอยู่หนึ่งไปตลอดเลยครับ นะครับ พอเราไล่จำนวนตรงนี้แล้วเอาไปเทียบกับลำดับของรูปนะครับจะพบว่า รูปที่หนึ่ง สี่เหลี่ยมจะมีหก จำนวนสี่เหลี่ยมจะเยอะกว่าจำนวนรูปอยู่ห้า เนี่ยจำนวนสี่เหลี่ยมจะเยอะกว่ารูปที่อยู่ห้า จำนวนสี่เหลี่ยมจะเยอะกว่ารูปที่อยู่ห้า จำนวนสี่เหลี่ยมเยอะกว่ารูปที่อยู่ห้าดังนั้นรูปที่สิบแปดจำนวนสี่เหลี่ยมก็เอารูปที่ของมัน คือสิบแปดบวกไปอีกห้า ก็ได้ยี่สิบสามรูป งงๆตรงไหนไหมครับ สับสนป่ะ ไอ้ที่ครูวงนั้นก็คือตรงส่วนที่มันมีงอกเงยเพิ่มขึ้นมาจากรูปก่อนหน้า ทีนี้ข้อ สิบหกจุดหก ตั้งใจดูดีๆเลยครับ ข้อนี้ยากกว่าข้อที่ผ่านมาทั้งหมดเลย มันต้องแยกแยกโซนกันนับเลยอะ แยกสีกันนับเลย นะ รูปหนึ่งรูปสองรูปสามรูปสี่นะครับ อ่ะนะ เราสังเกตพวกสีส้มก่อน สีส้มนะครับรูปที่หนึ่งนะครับ มีหนึ่งแถวแถวละหนึ่งรูป หรือบอกว่าเป็นหนึ่งคูณหนึ่ง หนึ่งกำลังสอง เอาสีส้มอย่างเดียวก่อนเลยนะรูปที่สอง เป็นแบบสองคูณสองใช่ป่ะ สองแถว แต่ละแถวมีสองรูป ก็สองคูณสองหรือสองกำลังสอง รูปที่สาม เป็นจัตุรัสแบบสามคูณสาม ก็คือสามแถวแถวละสามรูป ก็สามกำลังสอง รูปที่หนึ่งหนึ่งกำลังสองรูปที่สองสองกำลังสองรูปที่สามสามกำลังสองรูปที่สี่ครับ เออเป็นสี่เหลี่ยมแบบสี่คูณสี่ นะสี่แถวแถวละสี่รูปสี่กำลังสอง อ่ะอย่างนี้สบายละรูปที่เจ็ด ตรงสีส้มเนี่ยก็ต้องมีเจ็ดกำลังสองละ สี่สิบเก้าละ งงๆตรงสีส้มไหม โอเคทีนี้มาไล่ตรงสีฟ้าบ้างนะครับรูปที่หนึ่งมีสาม รูปที่สองครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่ามีสามมีหก พอรูปต่อไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สามหกเก้าเอ๊ะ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 เริ่มสังเกตในใจหน่อยๆแล้วนะ รูปต่อไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองโอ้โหชัดแล้ว สูตรคูณแม่สามชัดๆเลยใช่ไหมเนี่ย สามก็คือ หนึ่งคูณสามคือไปเชื่อมโยงกับรูปที่ด้วยเราพยายามจะเชื่อมโยงกับรูปที่ด้วย มันคือรูปที่หนึ่งใช่ไหม เออ หนึ่งคูณสาม รูปที่สองหกก็คือสองคูณสาม รูปที่สามเก้าก็คือสามคูณสาม รูปที่สี่สิบสองก็คือสี่คูณสาม เนี่ย ตรงเนี้ยคือตัวรูปที่ครับตัวรูปรูปที่ เอารูปที่คูณด้วยสามนั่นเองครับ ดังนั้นรูปที่เจ็ดสีฟ้าก็เลยมีเจ็ดคูณสาม รูปที่เจ็ดจะมีสีฟ้าอยู่เจ็ดคูณสามก็คือยี่สิบเอ็ด พอมองออกไหมพอมองออกยังครับ เออ อ่ะสีชมพูครับ รูปที่หนึ่งมีหนึ่ง รูปที่สองมีสองรูปที่สามมีสาม รูปที่สี่มีสี่ ดังนั้นสีชมพูของรูปที่ของรูปที่ n ก็ต้องมี n เนาะของรูปที่เจ็ดก็ต้องมีเจ็ด ดูออกยังครับ เออ โอเค ดังนั้นจำนวนเอ่อสี่เหลี่ยมทั้งหมดนะครับรวมกันนะครับเนี่ยทุกสีรวมกันเลยนะครับ สี่สิบเก้าบวกยี่สิบเอ็ดบวกเจ็ดก็เจ็ดสิบเจ็ดรูป